พี่พีเจเนี่ยเป็นคนชอบเรียนรู้
ก็จริงๆเราเป็นคนที่สนใจก่อนนะครับพอเราสนใจสิ่งนั้นมากๆเนี่ยมันก็เลยทำให้เราอยากจะรู้ข้อมูลเชิงลึกของสิ่งนั้น ก็ทำให้เราเข้าไปค้นหาพอเราเข้าไปค้นหาเราก็รู้สึกว่า เขาเรียกว่ารู้สึกมีความรักกับสิ่งนั้นๆมันก็เลยทำให้เราสามารถทำมันได้ดี
อา
เหมือนตอนเนี้ยผมสนใจสองอย่างอันดับแรกก็คือเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์
ครับโซลาร์เซลล์หนึ่ง
นะฮะเพราะว่าอันนี้มันเป็นพลังงานก็เรียกว่าพลังงานทดแทนเนาะพลังงานใหม่อันนี้ก็คือผมก็พยายามศึกษาแล้วก็ สามารถประกอบมันได้ด้วย <laughs> ติดตั้งได้ทำเองได้
ติดตั้งได้ ติดตั้งที่บ้านให้หน่อย
<laughs> ยินดีเลยครับบอกมานะอันที่สองก็คือเกี่ยวกับ EV
EV
นะฮะพวกรถไฟฟ้า EV อะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็ไม่พูดไม่ได้เลย
คือ
AI นะฮะเพราะว่าทุกวันนี้ใครๆก็พูดเรื่อง
AI
AI คือด้วยพอทำงานต่างชาติเนี่ยเขามี KPI ชัดเจน
มี checklist ทำหรือยัง
ใช่ ใช่
ดีไม่ดี